สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้พบกับคนฮักศิลป์ Channel แล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเฮ็ดคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนะครับ เครื่องสีข้าวนะครับเล็กกระทัดรัด จิ๋วแต่แจ๋วนะพี่น้องนะครับสีได้สีดีเนาะพี่น้องนะครับได้ห้ำได้ข้าวปลายพร้อมพี่น้องนะครับ สำหรับครัวเรือนไหลนะครับ ที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับหรือว่าเลี้ยงหมูเนาะพี่น้อง ก็ สามารถนำมาไว้บ้านได้นะครับ พี่น้องเครื่องสีข้าวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วเด้อพี่น้องนะครับสีใดสีดีนะครับข้าวเม็ดงามเรียงสวยเนาะพี่น้อง ราคาประหยัดนะครับ ราคาย่อมเยานะครับ พอถึงหมื่นเนาะพี่น้องนะครับ มีเงินหมื่นก็ซื้อได้แล้วพี่น้องนะครับ เครื่องหัวเดียวหัวเดียวครับพี่น้องนะครับ สีได้สีดีสีแรงนะครับพี่น้องนะครับ เข้ากระสอบหนึ่งก็ใส่เวลาบ่โดนนะครับ น่าจะบ่ถึง10นาทีพี่น้องแป๊บเดียวนะครับ สีดีนะครับ เม็ดเรียงสวยเลยนะครับ ปรับนะครับ ปรับคัดเข้าได้นะครับเฮาอยากได้ขาวหรือว่า อยากได้มนส่ำใดเนาะพี่น้อง ปรับได้นะครับ ขนาดได้นะครับ นี่คือเครื่องสีขาวขนาด หัวเดียวเนาะพี่น้องนะครับ แต่ความแรงนี่ก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ พี่น้องเพราะว่า มันระบุมาค่อนข้างที่บ่ชัดเจนเนาะพี่น้อง แต่ว่าการสีก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ สีดีอยู่พี่น้อง เข้ากระสอบหนึ่งก็ใช้เวลาบ่โดนนะพี่น้อง ก็เหมาะสำหรับครัวเรือนนะครับ สำหรับ คนที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้หลายอย่างเนาะครับ ได้ห้ำได้ข้าวปลายเนาะพี่น้อง ได้แกบไว้จะใส่ พวกพืชผักหรือว่า ต้นไม้ต่างๆก็ได้ก็ดีคือกันนะพี่น้องนะครับ ได้แกบ อันนี้มันเป็นหัวเดียวนะครับ มันสิบดแกบบ่ได้ละเอียดไปเนาะพี่น้องคันสองหัวก็สิบดแกบได้ ให้เป็นฝุ่นไปเลย ในโตก็ได้นะครับคันเครื่องสองหัวเนาะพี่น้อง แต่เครื่องนี้มันแยกกากออกเนาะพี่น้อง มีกากแก่กากอ่อนนะครับ คันเฮาอยาก ให้ฝุ่นหรือว่าให้ เปลือกข้าวออกดีเฮาก็สีอีกรอบนึงพี่น้อง เป่านะครับ เป่าออกอีกรอบนึงนะครับ สี หมด ถุงปุ๋ยแล้วก็เฮาก็เอามาเป่าอีกนะครับ เป่าอีกรอบนึงนี่มันสิขาวสะอาดเลยพี่น้องนะครับบ่มีหญ้าบ่มีเม็ด หญ้าบ่มีขี้ฝุ่นเนาะพี่น้องก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับคนฮักศิลป์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเฮ็ดคลิปแบบสั้นๆเนาะพี่น้อง แบบรวบรัดขั้นตอนนะครับ มื้อนี้ข้าวสารก็หมดพี่น้องก็เลยมาสีข้าวนะครับให้พี่น้องป้องปายสุหูสุคนเบิ่งนะครับ ว่าเครื่องสีเล็กนะครับ สีข้าวเล็กนะครับ มันดี ดีนะครับ ดีเยี่ยมอยู่นะครับ สำหรับคนฮักศิลป์ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ คนฮักศิลป์ Channel เด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังทุกสิ่งอย่างครับผม วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับทุกท่าน